ความเดือดร้อนนะในสมัยนี้เกิดขึ้นทุกหย่อมหญ้าทีเดียวนะครับแต่ว่าเราอยากจะพาเพื่อนๆไปดู นะครอบครัวหนึ่งนะมีความเดือดร้อนยิ่งกว่า นะอยากจะตั้งชื่อว่าคุณยายชราคุณตาบอดนะเรื่องนี้ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่แป้นขุนรังผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หกตำบลเขาพระทองเป็นอย่างสูงเลยนะเมื่อไปเจอคุณยายนะล้มอยู่ข้างถนนแล้วให้การช่วยเหลือพาไปส่งถึงบ้านปรากฏว่าไปเจออยู่กับคุณตาที่ตาบอดสนิทมีความลำบากมากทีเดียวเราไปชมกันเลยครับ โอกาสได้มาถึงพอดีหลังจาก ที่เราหยอดกระปุก นะเป็นเวลาหลายวันทีเดียว นะก็ได้เห็น เฟซบุ๊ก ของ ผู้ใหญ่แป้นขุนรัง นะผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หกตำบลเขาพระทองเนี่ย นะก็โพสต์ เฟซบุ๊ก ถึงความลำบากของยาย นะก็ไปทำการช่วยเหลือนะปกตินะก่อน นอนก็จะสวดมนต์นะสวดมนต์ก่อนอยู่แล้วนะก่อนสวดมนต์ก็หยอดกระปุกนะวันละ สิบบาทยี่สิบบาท นะเพื่อทำบุญนะส่วนใหญ่ก็จะทำบุญ ในวัดนะถวายสังฆทาน นะเป็นส่วนใหญ่ แต่ว่าวันนี้เมื่อ นะเห็น เฟซบุ๊ก นะผู้ใหญ่ก็เกิดไอเดียขึ้นมาทันทีเลยนะอยากจะเติมเต็ม นะช่วยเหลือ ถึงความลำบากของยายนะครับนะเราก็ลำ พันสี่ร้อยห้าสิบบาท นะเราไปช่วยยายนะเราไป ซื้อของไปฝากยายพร้อมๆกันไปเลยครับ ยายนะตอนนี้ก็อยู่ในตลาดชะอวดนะผู้ใหญ่ก็ส่งสัญญาณบอกมาแล้วว่า รออยู่ที่ปากทางแล้วนะครับนะเดี๋ยวไปเจอผู้ใหญ่พร้อมๆกันเลยครับนะ ข้างหน้าจอดอยู่สงสัยรถผู้ใหญ่แป้นแน่นอนเลย นะครับนะข้างหน้านะกำลังจอดรออยู่ส่งสัญญาณ นะลองเข้าไปดูมี เครื่องหมายโล่ ไปพบผู้ใหญ่กันเลยครับ อ๋ออัน อันยายอันแม่ตัวเองเหรออ๋อ
เออว่าคุณคุณนะว่ามาพบกัน คนตกลำบากกันเนี่ย
อืม
เดี๋ยวก็มาแล้ว
สวัสดีครับ
แกตาบดแกตาบด
เอาดีเอาดีกับ
อ๋อแกแหล่เม็นนะ
ไม่แต่ไม่แต่เลยไม่ตาบอด
นะตาบอด หนังตายายหนังนี้
ให้มานั่งนอกก็ได้
ตัวห้านู่นกันเลยเดียวตัวห้ากำนั่นจะก้องพื้นที่
อ่ามัน
เหมือนว่าเลยนะ
ครับ
เดี๋ยวเรียนว่า
อ่านะครับนะนี่คือผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หกตำบลเขาพระทองอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับนะผู้มาพบยายคนแรกที่ล้มอยู่ข้างถนนแล้วก็ทำการช่วยเหลือนะครับนะก็มาที่บ้านก็ปรากฏว่ามาเจออยู่กับลุงที่ตาบอดคุณเอียดนะครับนะที่เป็นแปดแปดตำบลชะอวดนะครับนะตรงนี้นะแล้วลุงลุงกับ อายายกับตานี่เป็นโรคอะไรมั่งนี่ครับนะก็สุขภาพ
อ๋อ
คุณพ่อนั่นเป็นโรคอ
เออลูก
สุขภาพ
ซึ่ง
สุขภาพไม่ก็ดีแล้วลูกอ้อ
อ๋อ
ที่วันหน้าวันเก้านอนโรงพยาบาลไล่ไล่ขึ้นลงค่ะ
ตั้งแต่ป่วยแกลูกสั้น
โรคสั้น
อ๋อโรคสั้น
นั่นแหละแกด้านนั้น
คล้ายๆป้ากินสั้นไหม
สั้น
มันมันค่ะ
มัน
อ๋อโรคสั้นตึงกา
ลูกสั้น
คุณตานี่โรคอบนะ
ครับ
อืม
ผมเคยพาโรงพยาบาลบ่อยกันนะ
อ๋อนั่นนะเจ้าพื้นที่ก็ถือว่าได้ดูแลอยู่แล้วอ่าดูแล
นั่น เคยพาโรงพยาบาลบ่อย
ทางนี้ทางนั้นก็ข้อขอบคุณท่านผู้ใหญ่เป็นคุณรังและได้จุดกระแสนี้ขึ้นมาอีกครั้งแต่ทางนี้ทางนั้นก็เจ้าพื้นที่ก็ดูแลกันเป็นอย่างดีอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะครับนะก็
ผมรู้ว่าเนี่ยผมบอกเลย
อยากให้ช่วยเติมเต็มกันนะครับนะกับความลำบากนะเราก็ลำบากอยู่แล้วแต่ว่าก็คนที่ลำบากว่าเราก็มีนะครับมีเราก็ช่วยเติมเต็มนะครับนะพี่น้องนะทางเจ้าวัดหรือว่าบริเวณใกล้เคียงนะถ้าว่า
มีมี
นะอยากจะช่วยเหลือนะครับนะก็ติดต่อมาเจ้าพื้นที่ได้หรือว่าทางเรื่องราวนะเรื่องราวชาวใต้ได้นะครับนะจะเป็นสื่อกลางให้นะจะช่วยเหลือนะโดยเฉพาะ
อืม
นะผมกับผู้ใหญ่ก็คงได้มาเยี่ยมคุณตาคุณยายกันเรื่อยๆนะครับนะข้อญาติเจ้าพื้นที่โดยเฉพาะนะตอนนี้ก็แพทย์ตำบลนะครับ
อืม ครับ ครับ
นะขอบคุณมากๆเลยครับ
ครับ
สั้นเรา
เกตันนั่นเกตันเกตันอะไรเก
อ๋อสั้น
สั้นมาจำเลย
ตันนั่น
อ๋อ
อะไรถึงพอเดินเกลมเลยถึงเกเดินไป
อืม อายุต่อใดเลยนี่ครับ
ผมจับมากระแทนเลย
เจ็ดสิบ
สิบร่องเลยนะคะ
อ๋อ
ซึ่งนี่คุณคุณตานี่คือบอดกำเนิดเลย
ผมบอลอยู่ที่ที่เก้า
อ๋อบอดอายุสิบเก้า
ควันไม้แจ้ง
โอ้มันไม่เต้งกันร่องตาเลยเออ
อ๋อนะครับ
แต่งปลานี่ยังเราเราตาตานี่
โอ้
อ๋อคือ
โหลดไปเลย
ผมแก้แบบนี้
อ๋อไม้เท่งใช่ไหมผู้ใหญ่
อ๋อไม่เต้งไม่เต้ง
ไปปล่อยดี
อ๋อไม้ป้อยเท่ง
เต้ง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 ก้างมันถึงโหลดไปตานู่กัน
อืมเสื้อต่างส่องตา
น้องก็
อืม
ออกตากันต้องคนนั้นคือก้องไม้ใหญ่นะ
อ๋อนะครับนั่นคือเบื้องต้นวันแรก
วันเด็กวันเด็กเออ
วันแรกที่เกิด เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาคือเนี่ยสองคนนะผู้ใหญ่กับน้องน้องไรกับ
เออ เออ
กุ้งค่ะ
น้องกุ้งนะครับ
เออเนี่ยป้านไปป้านไปเดิน
อืม
อ่าน้องกุ้ง
ใจเนี่ยไปอำเภอ
นะผ่านตาโดนสายนี้
ปกติไม่เคยป้านเลยนะใช่นี่บังเอิญท่านดวงจะตามมา
อ่าดวง
อืมอืม
มามาร่มพงกัน
ชะตา นะครับ
มาจาก
ไม่เคย
บุญ
นี้ไปได้บายเลยไป
ป้านเลย
ครับ
โรงพยาบาลได้เก๋ได้ตรงนี้
เออมันออกโรงพยาบาลเลยเลยตรงนี้อันที่มีเกต
อ๋อ
มันไปออก
เกตไป
รัวรัวโรงพยาบาลนึงว่าไปอำเภอ
เธอเห็นใหญ่ลมอยู่เห็นไม้เตาตั้งอยู่กลางทุ่นใหญ่อยู่กลางคู่
อ๋อครับ อ๋อ
ก็เดี๋ยวรถชนตอนนี้กัน
นั่นเนี่ย ก้าวก้าวเจ้าใจว่ารถจุนเก
อ๋อก็ได้ช่วยเหลือเบื้องต้น
เก็บหมดเลยแหละ
อ่า
ป้ามาส่งถึงบ้านเลย
ค่ะ
มามา
ฝากเพื่อนๆนะครับนะถ้า อยากจะช่วยเหลือนะครับนะช่วยเหลือคุณตาคุณยายซึ่งคุณตาก็พิการนะครับ คุณตาพิการนะตาบอดนะตั้งแต่อายุสิบขวบกว่าๆนะครับนะก็ ช่วยขยายไปนะครับนะช่วยแชร์หรือว่าช่วยส่งต่อนะครับนะเพื่อเป็นพลังนะครับเดี๋ยวนี้ยุคโซเชียลนะครับนะกำลัง นะ ใช้ได้ดีทีเดียวนะครับนะเราถือว่านะทำบุญกันนะครับนะดังคำกล่าวที่ว่าไม่ประมาทในทานแบ่งกันกินไม่ประมาทในศีลชีวินตนไม่ประมาทในจิตพินิจผลไม่ประมาทในชนผลบูชาไม่ประมาทในเกื้อช่วยเหลือชนไม่ประมาทในผลกุศลหนาไม่ประมาทในจิตคิดเมตตาไม่ประมาทในคาถาคำภาษิตไม่ประมาทในแสดงแจกแจงธรรมไม่ประมาทในกรรมนำลิขิต ไม่ประมาทในกายวายชีวิตไม่ประมาทในจิตคิดแทนคนนะครับ นอนของคุณคุณยายนะครับที่นอนคุณยายมี
เนี่ยคือ
มีรูปหล่อพระอยู่ด้วยนะครับ
ดาว
นะ
ดาวดี
นี่ก็เป็น ยานะครับนะยาที่โรงพยาบาล
ตัว
นะสภาพที่นอนของคุณยายนะครับยายเป็นโรคปาร์กินสันนะครับนะก็มีอาการสั่นอยู่ตลอดเวลานะครับ ส่วนคุณตาก็จะนอนนะบริเวณนี้นะครับ นะบริเวณนี้
ไม่รู้มึงแต่ก่อนกูแต่
นะครับนะใกล้ๆกับห้องน้ำนะครับนะ มาดูภายในห้องน้ำของคุณตาคุณยายนะครับ
เดี๋ยวมึงนั่งเอากันเหล่า
นะครับตรงนี้เป็นส่วนครัว นะครับ นะที่หุงข้าว
เราอาทิตย์
หุงข้าวจะมีปลั๊กไฟนะครับนะปลั๊กไฟก็ นะค่อนข้างชำรุดนะครับ นะชำรุด เดี๋ยวดูในถัง ถังข้าวสารคุณตาหน่อยอ๋อถังน้ำนะครับถังน้ำ
นะ เดี๋ยวมาเยี่ยมบ่อยๆอย่างนี้นะ
จะน่าจะตั้งไว้ ลูกในวันตราตรงนี้
อ่ามีน้ำนะครับมีน้ำ
คือว่าตั้งตั้งแก้วแล้ว
นะส่วนของข้าวสารนะครับนะ นะเป็น ข้าวสารกับถุง
แก้วแก้วลูกเบากันแก้วนะ
มีประกันไรกับแกไม่จะได้เข้า
ได้รับรับรับรองกันรับรอง
ปันตากันสองตานะแต่อันนี้มัน
ยืนยืนยืนไปหาตายืนกัน
อ่า นะ
เออ
ใช่ครับข้อตัวก็เหลานะครับ
ขอบคุณขอบคุณนะครับอยู่นี่นะครับอายุ
นะครับเดี๋ยวว่างๆมีโอกาสคอยมาเยี่ยมไม่เหลานะครับ
แต่เดิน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 กล้องอยู่ต้องนะตัวมาตั้งหน้าแล้ว
หมอซะ
อายุยืนนานไปแล้วกับมึง
ครับสาธุ ครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
ค่ะ
นะเพชรครับก็อยากผมครับ อ่า